แม่ เช้านี้นะเปิด Facebook มา ก็จะเจออยู่กับลิงก์ลิงก์หนึ่งนะ ซึ่ง เขาใช้คำว่ากองทุนสวัสดิการเป๊ปซี่ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ไม่มั่นใจว่าลิงก์นี้มันคืออะไร เพราะงั้น เลยลองมาเปิดดูว่า เป๊ปซี่หนึ่งมันดียังไง ก็คือเปิดมานี่ก็จะเจอ แบบนี้ใช่ไหม หลายๆคนที่ส่งลิงก์มาคือ มันคือแบบนี้ใช่ไหม หรือมันยังไง <laughs> อ่าแล้วถ้าอ่าลองดูนะ อายุอายุเท่าไหร่ดี เป๊ปซี่เอา very good ไปเลยอืม Would you drink Pepsi อ่ะ yes คือมันเหมือนเป็นลักษณะเป็นเพจที่ ให้ส่งต่อมากกว่า อ่า นี่ก็จะมีกล่องของของขวัญอะไรสักอย่างนะ ปุ๊บ ครั้งแรกไม่ได้นะ ครั้งที่สอง ได้เงินอะไรสักอย่างนึง ยินดีด้วยเนี่ย ได้เงิน สามพัน แต่ต้องส่งต่อ มี WhatsApp มี continue you have share friend about this <laughs> ก็คือมันเหมือนเท่าที่ดูมามันเหมือนลักษณะเป็นการ แชร์ลูกโซ่ยังไงไม่รู้นะตามความรู้สึกตัวเอง เพราะงั้น โดยส่วนตัวมองว่านี่น่าจะ เป็นลักษณะการหลอกกันมากกว่า เป็นเหมือนคล้ายๆจดหมายลูกโซ่นะ ไม่น่าจะได้อะไรกันจริงๆจังๆ เพราะงั้นก็ <laughs> มองว่า ถ้า ถ้าอยากส่งต่ออะไรก็แล้วแต่แต่พิจารณากันดีๆแล้วกันว่า เป๊ปซี่มันจะทำอย่างนี้เหรอ หรือคนอื่นที่เอาชื่อเป๊ปซี่มาอ้างเนี่ย คือมันอะไรยังไงกัน โดยส่วนตัวไม่ส่งต่อนะฮะ แล้วก็ คิดว่า อยากมาเตือนสติว่า เป๊ปซี่ว่าเขาจะทำอย่างนี้เหรอเขาก็เป็นแบรนด์ ค่อนข้าง โอเคอยู่แล้วนะ เขาไม่น่ามา เล่นกับลิงก์อะไรแบบนี้แล้วก็ดูชื่อเว็บอ่ะมันค่อนข้างแปลกๆนะ free gift อะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ย free gift ใช่เหรอ ใช่เหรอ <laughs> เออ ก็เอาเป็นว่านะ <laughs> พิจารณากันดีๆนะครับทุกๆท่านที่เห็น ลิงก์หรือได้รับลิงก์นี้เช่นเดียวกับผม ก็ สำหรับผมเองมองว่าไม่โอเคอ่ะ เพราะงั้นอย่าส่งต่อดีกว่านะ ถ้าถามความเห็นของผมเอง